สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อแตงโม อ้าว ร้านแตงโมจักอยู่ไส หาบ่เห็นซ้ำ นู่น เราจะเดินไปดูกังหันตรงโน้นนะคะ ปกติมันอยู่วางนี่นะ จะซื้อผักไปนึ่งใส่ปลา วันนี้มีเมนูตำแจ่ว ตำแจ่วบักพริกค่ะพี่น้อง เฮ็ดคล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม แต่ว่าเราใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้า นึ่งปลา ยามมื้อเช้าเสียงก็สิดังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เสียงก็จะดังโหวกเหวก อ้าว หาร้านนั้นบ่เห็น พี่น้องเอ้ย หาร้านแตงโมไม่เจอ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ หาร้านบักแตงโมบ่พ้อ โบสถ์ เช้าๆอากาศดีนะคะพี่น้อง อยู่ทางบ้านก็ฝนตกแน่นอนล่ะ ทางบ้านก็ฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ผู้ใดได้เป็นนายกน้อบ้านเรา ก็ยินดีนำ ต้นอิหยังน้อนี่น้อ สะเดาบ่ ต้นสะเดา นี่ค่ะ กังหัน กังหันลม กังหันนี่ปั่นน้ำปั่นไฟ ใช้ เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเดะค่ะ เป็นกังหันสมัยก่อนเพิ่นสิปั่นไฟค่ะพี่น้อง เห็นบ่ กังหันใหญ่ ร้าน ร้านบักแตงโม กำลังสิไปซื้อบักแตงโมก็บ่เห็นร้านบักแตงโม เขาเจ้าย้ายหนีละ พู้นพี่น้องพู้นพู้น กังหันใหญ่ กล้องก็จะส่ายหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศแบบว่า ดอกไม้หน้าบ้าน ผู้ใดมีหน้ามีสวนหน้าบ้านก็โชว์บ้านไผบ้านมันแหล้ว โชว์ปลูกดอกไม้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ จัดสวนหน้าบ้านมุมเล็กๆ อันนี้ดอกอันนี้งามงาม คือดอกอันไม้บ้านเราเด้พี่น้อง เหมือนดอกไม้บ้านเราเนี่ย พู้น ย่างเข้าในเซ็นทรัม ในเมือง สงสัยสิไปซื้อร้านบักแตงโมที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งชุดก่อน จั่งสิมี หาบ่เห็น ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แตงโมก็จะหวาน อร่อย เอ๊ะ มันแม่นบ่ล่ะฮึ มันข้อยมาผิดเส้นทางบ่ เบิ่งแหน่ ย่างไปทางสวนสาธารณะพู้น เอ้า บ่แม่นข้อยสิได้หน่อไม้ คือมีหน่อไม้นี่ หาหน่อไม้ซะบ่พี่น้อง ตรงนี้ยังไม่ออกนะคะ เห็นแต่อยู่ในคลิป อั่น พี่พี่น้องน้องทางเยอรมันหรือว่าทางฮอลแลนด์หม้องมันชุ่มนะคะพี่น้อง หน่อไม้ก็ออก เออ คือคือ บรรยากาศดีมากเลยสวนสาธารณะ อ๋อ เขาเจ้าพาหมามาย่าง ขาวจะโพกจะเพะอยู่ว่าแม่นอันนั้นเดะพี่น้อง นึกว่า ไอ้ นึกว่าเห็ด นึกว่าเห็ดขอนค่ะ จริงแล้วก็ไม่ใช่ ผักเสี้ยนแหน่ เห็ดแหน่ ช่วงนี้กำลังออกค่ะพี่น้อง อันนู้นเป็นพวงหรีดของระลึกถึงทหารผ่านศึกนะคะ ระลึกถึงพวกทหาร สวนสาธารณะ เดินชมสวนกันค่ะ ตอนเช้าๆ จะมาซื้อแตงโม <laughs> กลายเป็นไปย่างชมสวน บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี อยู่ไสร้านบักแตงโม อากาศดีมากเลย ฟิน ต่างได้ออกกำลังกายไปนำพร้อมค่ะ โน่นเห็นโบสถ์แล้ว ต้องอยู่ตรงโน้นแน่ๆเลย แบบบรรยากาศดีแล้วก็ได้มาย่างออกกำลังกาย สุขภาพก็แข็งแรงค่ะพี่น้อง ดีมากเลย โอ้โห เสียงนกฮ้องจิ๊บจิ๊บจับจับ ความเป็นธรรมชาติความเขียวเลยพี่น้อง มันเป็นบ้านเราเราเอางัวมาล่ามใส่ด้วยหญ้าเขียวปานนี้เนาะ เขียวมาก ดีค่ะพี่น้อง หน้าตายังไม่ได้แต่งสโลสเลอืมพี่น้อง บรรยากาศ ดีค่ะ ตรงนี้แหละพี่น้อง ตอนนั้นมา มาย่างเนาะ มาเดินกับคุณแม่เบียร์ เจอคนเขาถ่ายแต่งงานอยู่ในโบสถ์นี้นะคะพี่น้อง รีบเดินก่อนนะคะ ฝนตกนะ ฝนตกแล้ว อันนี้ค่ะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองเล็กๆ ซึ่งอยู่หน้าโบสถ์ โบสถ์ตัวนี้เป็นโบสถ์แต่งงานค่ะ โบสถ์แต่งงาน เวลามีพิธีแต่งงาน สิไปแบกบักแตงโม หาร้านไปอีกร้านหนึ่ง เขาปิด ถึงแล้วค่ะ แตงโม เอ๊ะ เราสิเอาหน่วยใดดี เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาเป็นลูกดี เป็นลูกก็ได้นะคะ นี่ แตงโมใหญ่ เอาหน่วยใดน้อพี่น้อง เดี๋ยวเลือกแตงโมก่อนนะคะ แดงอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวเห็นเนาะ แตงโม ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องแบกก็สิไปฮอดบ่พู้นนะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงโม พี่น้อง หน่วยบ่ค่อยงามปานใด อ่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแรง นี่อยู่ร้านแตงโมเลย พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแรง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ